สวัสดีครับ เอ่อเราวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีทำ สื่อการเรียนการสอน การผลิตสื่อ รูปธรรมจักรโดยใช้ข้าวเปลือกเป็นหลัก นะครับ ซึ่งวิธีทำง่ายๆครับ ซึ่งตอนนี้นี่ของเรา นำกาวนำอุปกรณ์นะครับก็จะมีกาวมีข้าวเปลือกแล้วก็มีสีผสมอาหารเป็นหลัก นะครับซึ่งภาพวาดของเราก็วาดเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะ เนี่ย ตอนนี้เรานำกาวมาครับเทกาวลงใส่ภาชนะ เรียบร้อยสีแรกที่เราจะใช้ก็คือสี เหลืองนะครับสีเหลืองก็จะเป็นตัว ชูโรงซึ่งสีเหลืองก็จะอยู่บริเวณนี้
อืม
นะครับแล้วก็จะอยู่บริเวณ
ไป
หมุด หรือว่าดุมแรก สีผสมอาหารลงไปครับ ลงไป เทลงไป เทลงไปครับอันนี้ได้กาวแล้ว กาวเก็บไปโอ๊ย
ดีจ้ะ มันดีเลย
ซ้ำ
ครับตอนนี้ของเราได้ กาวแล้วก็สีผสมอาหารลงไปเป็นที่เรียบร้อย นะครับ สีผสมอาหารเนี่ยมันจะโดน ทีนี้เราก็จะใช้วิธีการคน เพื่อจะให้สีมันเข้ากับ กาวนะครับ เนี่ยได้แล้ว เอาครับพี่เน้นคน คนคนให้เข้าคนให้เข้า หลังจากที่คนแรงๆเออ เอาครับ โอ้โหสีหน้าอร่อยอร่อยมาก ตอนนี้เราได้ สีแล้วก็กาวพอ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 กันครับพอกันครับใจเย็นๆครับใจเย็นๆเออใจเย็นๆครับเขาใช้ซองเดียวกันครับซองเดียวก่อน
แล้ววัวเขาพูด ชิมลง
เออ โอ้ย เออเนี่ยเริ่มสีเหลืองอ่อยอ้าวทีนี้เสร็จสับเรียบร้อย
เอาข้าว
ข้าวลงครับ อ่า
แม่นผู้ใดเทศน์ล่ะ
อ๋อ อ้าวสีข้าวลงโอเคลงไปครับพอก่อน
ลงไหล
พอ
มันดินเลย
หมายถึงข้าวนี่พอแต่คนๆเนี่ยอย่าพอ โอ้ย
บอกพ่อก่อนพ่อก่อนนะ
อ่าคนให้เข้าเร็วๆคนให้เข้าเอาเอา
บ่พอ คนกับบ่พอ
เออ อ่า
เอ๊ะ
เอาเข้าครับเออคนเขาคนเขา รู้สึกตอนนี้มันก็เริ่มแค้นแล้ว
อะไรคือเริ่มแค้นครับอาจารย์
แค้นข้าว
อะไรคือแค้น
เอียเอียเอีย
แค้นข้าวต้องกินน้ำ
เออ นะ โอเคตอนนี้เราได้แล้วครับได้แล้ว สีโอ้โหสีสวยมาก สีสวยมาก อ่าเอาเอาข้าวอีกข้าวข้าวอีกนิดนึง
เพราะว่าแข แขนข้าวต้องกินน้ำแต่ข้างหัวใจอ้างว้างต้องกินเธอวะสั้น
นะ เดี๋ยว อื ม แหมอารมณ์คมหอกจริงๆ เอา ข้างข้างข้างหน่อยข้างหน่อย
โอ้ยอาจารย์